สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องหอมหนุ่มอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ น้องจะพาไปกินอีกแล้วนะคะ ไปกินข้าวซอยน้อยพี่ใหม่นะคะ พี่ใหม่คนสวยนะคะยูทูบเบอร์ของเรานะคะ ก็มากลับมาเปิดร้านอีกแล้วนะคะ แต่ว่า มาไม่กี่วันเนาะกลับมาเปิดร้านแล้วก็จะย้ายไปเปิดที่ท่าเรือนะคะ จะไปเปิดสาขา2ที่ท่าเรือนะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆท่าเรือก็ไปเวะกินได้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะขายอะไรเนาะก็ต้องไปติดตามชมเองเอาต้องไปดูเองนะคะว่าขายอะไรนะคะ ที่เชียงตุงเนี่ยขายข้าวซอยน้อยนะคะ ไม่รู้ว่าที่ท่าเรือเนี่ยจะไปขายข้าวซอยน้อยอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่พี่บอกได้ข่าวว่าพี่ว่า จะไปเปิดสาขา2นะคะ คือแพนอยู่ที่นั่นเนาะแพนก็แบบแพนพี่ใหม่ก็สอนภาษาไทยนะคะ ก็เลยแบบว่าจะไป ที่นั่นนะคะ ไปไปมาๆเนาะส่วนมากเขาจะอยู่ที่นั่นแหละ ถ้าเหลือก็ใกล้ๆท่าขี้เหล็กเองนะคะ ถ้าเขาเปิดร้านนะพี่ๆ FC เชิญมาเที่ยวเชียงตุงแล้วก็ท่าเหลือได้เลยนะคะ <laughs> ก็ตอนนี้ก็อยู่หลังบ้านนะคะ นี่โซนเล็กๆ ค่ะก็ไปชมกันเลยนะคะ ว่าลูกค้าจะแน่นแค่ไหนแล้วจะเยอะแค่ไหนนะคะ แล้วก็แม่ค้าจะเนื้อหอมแค่ไหนนะคะ <laughs> ถ้าเนื้อหอมนี่ก็ลูกค้าจะมากินเยอะๆแบบนี้ แดดร้อนมากเลยค่ะตอนนี้นะคะ ก็ตอนนี้น้องก็กำลังเดินไปหาที่ร้านพี่ใหม่นะคะข้าวซอยน้อยนะคะ ก็พี่ใหม่เขากำลังเริ่มเปิดตั้งแต่เมื่อวานมานะคะ ก็ปิดไปหลายวันเนาะช่วงหน้า งานแต่งพี่ใหม่นะคะ ก็จะย้ายสาขา2ไปเปิดที่ท่าเรือนะคะ ก็ที่ท่าเรือก็จะขายอะไรบ้างนะคะ ก็ ไม่รู้เหมือนกัน ร้อนมากเลย อ๋อ จีเจ จีเจ ปิ้งย่างก็ขาย นี่ <laughs> ขายปิ้งย่างมาอีก ขายไส้กรอกจีขายเจ ผลไม้ โอ้ แม่ค้าคนงามมาเปิดร้านเนี่ย ลูกค้าเต็มเลย โอ้ลุงมาเฟียว่าเกี้ยวใส่หน่อย
เออเมื่อเพียงเมื่อกี้เขาสอนหน่อยนี่ว่ะ
โอ้ ลูก มาไกลมากเลยลูกจากเมืองเพียก
เรามาโรงพยาบาลอ่ะ
อ๋อ ลูกจากเมืองเพียกมากินข้าวซอยน้อย
ไม่ใช่มาเที่ยวนะมาเที่ยวโรงพยาบาลนะ
พี่ใหม่จะขยายเป็นสาขา2ไปที่ท่าเรือแล้วนะคะ
เอออย่าลืมไปกินที่ท่าเรือด้วยนะ
<laughs> ร้านก็จะเปิดแล้วเนาะ
ขอข้าวในใส่เจเจเนาะ นอนจะเปิดแล้วว่า
เปิดมาที่เปิดเนี่ยมันน้องลงข่าวเนอะ
แน่ใจเหรอ
แน่ใจ
วันที่1
มาเที่ยงกับหัวกับว่าที่เปิดอันเปิดที่เปิดประเทศไทยเอาไว้วะ เปิดที่เปิดประเทศอันต่างวะ มูที่เปิดอีเน่เป็นวะเปิดแบบ100%อยู่
เปิด100%นะ
ก่อน
วันที่1นี้ตั้งแต่2 ปีที่แล้ว
<laughs> ใช่
วันที่ 1วันที่1นะ
แต่ ต้องรอดูเรื่องหน้าอีกทีเนาะ แต่อันนี้น่าจะเป็นเรื่องจริงแล้วเนาะ
เราดู
<laughs> โอ้ ต้องจากเมืองเพียกมากินนะคะข้าวซอยน้อย ข้าวซอยน้อยเชียงตุงอร่อยจริงๆ
โรงพยาบาล
<laughs> อ๋อ นี่นะคะกำลังเดินมาอีกแล้ว ให้จัดจอดเจเจ ปิดรัดมากเลยนะ ขาดไปหลายวันเลยวันนี้ก็เลยอยากกินข้าวซอยน้อยมาก ข้าวซอยน้อยนี่ขาดหลายวันไม่ไล่เลย
เอาจาน มันร้อนนะจ๊ะ
ไหมคะคนงาม
ร้อนมากเลยอ่ะ
โรใส่ไข่เนี่ยจากวัดนั่นเนาะ
เอามา
โอ้อันนี้ใส่ไข่ พร้อมเสิร์ฟจ้า
มีเพื่อนเพิ่งนึกได้นะเพื่อนตอนอยู่กรุงเทพด้วยกันนะเนี่ย
เฮ้ยมันอยู่
อยู่เอ้ยพี่ใหม่ไม่ใช่หรอวะ
<laughs> ทำไมลืมเขา
มองหน้าอยู่ว่าเอ๊ะรู้จักพี่โดยคิดว่ารู้จักทาง YouTube
โอ้ย
มองไปมองมาจำน้องไม่ได้แล้วไอ้แบบ
พี่ใหม่ พี่ใหม่ลืมเพื่อนแล้ว
จำไม่ได้หรอเอ๊ะนึกไปนึกมาดูหน้าอีกทีอ๋อ
จำได้แล้ว
เพื่อนที่เมืองแพร่นะฮะ ตอนทำงานที่กรุงเทพ เจอกันที่นั่น
พี่
ค่ะ
ไม่ใช่หลังแล้วลืมเพื่อนนะ <laughs>
กำลังมองอยู่ว่าเอ๊ะเมืองแพร่เนี่ย
วันนี้ใครดิบใครดีเลยเนาะ
ไม่บอกว่าพี่สาวขายบอกว่าขายไม่ดีจะเลิกขายแล้วนะ
เนี่ย
นนก็บอกว่าขายมันไร
เออ
กำไรสั้นกว่าที่มันขายอะไรวะ
อ๋อ
ที่บอกว่าสู้ตัวก้นกายค่ะเขายังตั้งสู่กับตันที่ขายอะไรอะ
อ่า พี่สาวบอกว่าจะหยุดขายแล้วเพราะว่า ลูกค้าหายนะคะพี่พอพี่ใหม่มาขายนี่ลูกค้าเต็มเลยนะคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคือหยุดไปนานเราหยุดไปนาน
เนื้อหอม แม่ค้าคนนี้ แม่ค้าคนนี้เนื้อหอมจริง
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นเลย คือเราหยุดไปนานไงแล้วก็ไม่ได้ขายไปหลายวันอะไร
ๆใช่
ของฟิตมันเนี่ย
นี่ทำแทบไม่ทันเลยนะคะขายดิบขายดีมากเลย <laughs>
ใจเย็นนะ รอแป๊บนึงนะ
พี่ใหม่กลับมาแค่ไม่กี่วันนะคะก็จะกลับไปอีกแล้ว
จะไปขายก๋วยเตี๋ยวเรือที่นั่น
อ๋อจะไปขายก๋วยเตี๋ยวเรือที่นั่นเหรอ
อย่าลืมไปอุดหนุนนะ
ใครอยู่ทางนั้นเนอะ
เตี๋ยวเรือแล้วก็หมูปิ้งข้าวเหนียวตอนเช้าๆเนี่ย
เขามีตลาดเหรอ
เขาไม่มีตลาดเขาขายตอนเช้าๆเนี่ย คือมันไม่มีคนขายไงเราจะไปขายดู
อ๋อ โรยไปเลย
หืม
โรยไปเลยผัก
อันนี้ตั้งใจมากินข้าวซอยน้อยเหรอ
ใช่ตั้งใจมากินข้าวซอยน้อย
ตีสามตื่นตีสามลูกหนึ่งคอน่ะ ตีสามกับลูกหนึ่งคอไว้น่ะ เข่งกะทิค่ะดู
นี่น้องหนุ่มต้องรอคิวนานมากเลยนะคะโอเคโอเค
แล้วผักสลัดมาซอยห้าเรา คิวหน่อยนะมาสายนี่
ใช่รอคิวนานมากเลยคิดว่ามาแล้วจะได้กินปุ๊บเลยนะคะ
ไปถึงคิวมันก็หมดแล้วค่ะน้องเนี่ย
ใช่หมดแล้ว แล้วก็กินแห้วกลับบ้านไป <laughs> ไม่ยอมนะ
ไปกินข้าวที่บ้านเลย
ไม่ยอม
ไม่ยอมเหรอ
ไม่ยอม
ไม่ยอมเดี๋ยวพี่แช่ให้อีกปันนึง
กินไม่หมด <laughs> ต้องไล่กิน
ต้องได้กินนะ
ไม่ไล่กินอะไรมันแล้ว
มาแล้วต้องได้กินนะเนี่ยมาเชียงตุงต้องได้กินนะ
ข้าวซอยน้อยใช่
ถ้า
ถ้ามาเชียงตุงแล้วไม่กินเนี่ยเอาไม่มากินเนี่ยมาไม่ถึง
มาไม่ถึงเชียงตุงนะจะบอกให้
น่ากินมากเลยค่ะ ไม่ได้กินตั้งแต่หน้างานแต่งแล้วโอ้
บอกเสียงอะไรอ่ะ ฮะใส่ถุงอ่ะใส่ถุงกรอบอ่ะ ใส่ถุงอ่ะเนาะ
อืม ค่ะตอนนี้ก็กลับมา ไปกินแล้วก็กลับมาแล้วนะคะ คือเอาพี่ใหม่ขายดิบขายดีมากเลยค่ะแบบขายแบบโอ้คิวต่อคิวเลยนะคะน้องหนุ่มไปรอกินเนี่ยโอ้นานมากเลยนะคะนี่แหละเนาะแม่ค้าคนสวยเนาะก็เลยแบบว่าลูกค้าแน่นมากเลยนะคะขายดิบขายดีมากเลย แต่ว่ามีเป็นวันนะคะพี่หอมนี่พี่หอมขายพี่หอมว่าเอ้ยจะหยุดขายแล้วไม่มีคนมากินเลยพอพี่ใหม่มาโอ้คนเต็มเลยนะคะพี่ใหม่เนื้อหอมจริงๆเลยนะคะ <laughs> แล้วก็จะย้ายสาขาไปขายที่ท่าเรือเหมือนน้องหอมหนุ่มบอกนะคะแต่ที่ร้านนี่ก็ไม่ปิดนะคะขายเหมือนเดิมนะคะแต่ก็จะย้ายสาขาไปเองนะคะค่ะก็สำหรับคลิปนี้น้องก็จะลาไปแล้วนะคะถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์กด subscribe ให้น้องหอมหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะถ้าใครมาเชียงตุงต้องลองมากินนะคะอร่อยจริงๆนะคะแล้วก็จะนุ่มๆเหนียวๆอร่อยมากเลยบอกไม่ถูกเลยนะคะต้องมากินเองนะคะค่ะก็จะไปแล้วนะคะถ้าพี่ FC มาก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย